พระอาจารย์คะ กราบพระเกจิดังๆ กับตั้งใจปฏิบัติธรรม แบบไหนได้บุญมากกว่ากันคะ
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าตั้งใจปฏิบัติธรรมจนกระทั่งเข้าถึงองค์พระภายในนะอันนั้นน่ะดีที่สุดแล้วเนี่ยอัตตาหิอัตโนนาโถตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน การไปกราบพระเกจิอาจารย์ต่างๆไม่ใช่ไปกราบเพื่อจะเอาความขลังของท่านนะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะกราบเพื่อตั้งใจจะรับฟังคำสอนเอามาปฏิบัติ ไม่ใช่จะเอาความขลังแต่ต้องความขลังมาอยู่ที่การเอามาปฏิบัติไงและที่ขลังที่สุดเนี่ยก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนพระองค์ก็มีอยู่แล้วเราก็ตั้งใจน้อมนำคำสอนพระองค์มาเป็นประทีปธรรมนำทางชีวิตปฏิบัติตามโอวาทของพระองค์ไม่ว่าจะด้วยการให้ทานการรักษาศีลการเจริญสมาธิภาวนาก็ตามจนกระทั่งเข้าถึงองค์พระภายในในตัวเนี่ยชีวิตเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเจริญพร